สวัสดีครับเพื่อนๆ กลุ่มหอยเชอรี่ สำหรับคนที่ชอบเลี้ยงหอย ผมคนหนึ่งที่ชอบเลี้ยงหอยนะฮะ นี่ครับ ผมเลี้ยงไว้ประมาณ 7 เดือนละ นี่ตอนนี้ออกไข่ พร้อมขยายพันธุ์ช่วงฤดูฝนฮะ เราจะไว้อย่างนี้ก็ได้เลย แต่ต้องดูแลเรื่องมดหน่อย มดจะมาเจาะไข่นะฮะ ถ้าจะให้สะดวกหรือปลอดภัยก็เก็บไปฟักเองในบ่ออนุบาล ก็จะปลอดภัยฝ่านะฮะ แต่ผม ก็สะดวกอย่างนี้ฮะ ก็ปล่อยไว้อย่างนี้เลย คอยดูมดเอาหน่อย ของผมนี่ไม่ใช่พันทอง 100% นะฮะ คือมีผสมบ้าง คือเราเลี้ยงไว้รับประทานเองฮะ เหลือไว้จำหน่าย ไม่ได้คิดอะไรมากฮะ นี่ครับ สนใจลองมาเลี้ยงกันดู เลี้ยงไม่ยากครับผม ฝากไว้แค่นี้ครับ ไว้พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ